สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัช PKL แล้วก็ ช่องชัช สายไหมนะครับ วันนี้ก็มาคุยกัน ดึกๆ วันนี้คุยดึกหน่อยครับ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรดี เออ นี่นี่เรื่องนี้ดีกว่า เรื่องเรื่องเรื่องนายก <laughs> เออว่าว่าจะคุยหลายครั้งแล้ว เรื่องนายก ที่โทรศัพท์ไปหา ฮุนเซน ใครได้ดูคลิปมั้งฮะ มัน มองแล้วมันยังไงไม่รู้ประเทศที่พัฒนา <laughs> แต่มันมันมาง้อ มาง้อประเทศที่ไม่พัฒนาอย่างมีเล่ห์กล ที่มันมีเล่ห์กลเพราะอะไรรู้ป่ะคำพูดคำนี้นะครับ คือถ้าอยากได้อะไรบอกฮุนเซน นายกบอกถ้าอยากได้อะไรให้บอก คือยังไงครับ มันหมายถึงยังไงครับ มันหมายถึงอยากได้ดินแดนหรือไงครับ มันมีข่าวมาหลายครั้งแล้วนะ ไอ้ ไอ้ ไอ้เรื่องพวกนี้ ไอ้เรื่องดินแดนเนี่ย ที่ว่าข่าวออกมาเนี่ย ว่าเหมือนกับประเทศไทยทำแบบไม่สนใจที่ ที่เขมรเข้ามา จะเข้ามายึดดินแดนของเรา ค่อยๆแซะแซะเข้ามาทีละหน่อย แต่เหมือนว่ารัฐบาลไม่ค่อยสนใจ มันเป็นการปล่อยไปว่าปล่อยไปแบบ ให้เขาทำ อยากให้เขาทำอะไรก็ทำอย่างนี้เนี่ย ผมว่ามัน มัน มัน มันชักยังไงอยู่นะ ถึงตอนนี้มาฟังคลิปแบบ มันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้ ไอ้ ไอ้ที่เขาสงสัยเลยนะ เออ เออ มันก็แปลก คุณเรียก เขาว่า ปู่เนี่ย ตัวเองหลานอย่างเงี้ย เออ มันก็ เหมือนมันมาคบกันนานแล้วแหละ จากสมัยก่อนเสื้อสีแดงเสื้อเหลืองอะไรที่ทะเลาะกัน เออ แปลกดี แล้วก็ว่า ผู้บังคับ ภาคสองอ่ะ ผบ.ภาคสองอ่ะ เออ มันยังไงอยู่อะไปว่าเขาทั้งที่ตัวเองเป็นคนไทยเหมือนกับ เหมือนกับผบ.เหมือน เหมือน เหมือนกับผบ.คนนี้เหมือนกันฮะ ภาคสองอะไรเงี้ยเนี่ย เขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูก แต่ภาคสองเนี่ย เออเป็นคนไทยเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนว่าว่าคนไทยด้วยกัน ไป อวยอวยฮุนเซนเงี้ยโหยผมว่ามันยังไงอยู่นะ ไอ้นายกคนนี้ ทีแรกผมก็ชอบนะไอ้ตระกูลชินวัตรเนี่ยเมื่อก่อนน่ะ เสื้อแดงนี่ผมก็ไป ร่วมนั่งฟังร่วม ชุมนุมด้วย แต่พอตอนหลังนี่ผมก็ไม่เอาแล้ว แต่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าผม ผมไม่ไม่ชอบนี่ผมจะกลายเป็นเสื้อสีอื่นนะ จริงๆผมไม่มีเสื้อแล้ว ผมไม่อยากใส่เสื้ออยู่แล้ว ผมร้อน เออ มันแปลกดีอะ แต่ละแต่ละอย่างนี่มันมีแบบข่าวออกมาว่าทอง ใครเอาทองไปฝากที่ฮุนเซน <laughs> อยากให้ฮุนเซนนั่งเปิดเผยเนี่ย เจอเล่ห์เหลี่ยมฮุนเซนเป็นไงล่ะ โทรไปเขาบันทึกเสียงเป็นไงล่ะ เออ โง่เลยไหมนะ เจอเขามาเปิดเผย เขาแค่อ้างว่าไงว่าต้อง เขาก็อยากให้คน เจ้าหน้าที่หรือทหารอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาอะ ได้รับรู้เผื่อมันมีปัญหาอะไรเงี้ยไง เขาอ้างแค่นี้ แต่คุณนี่แม่ง ฉลาดมากเลย นึกว่าฉลาดมั้ง เป็นเด็กนี่นึกนึกว่าจะฉลาดกว่าผู้ใหญ่มั้ง โทรไปโดนเขาอัดเสียง โอ้โห มันมันมันดีนะ ไม่ไม่คุยเรื่องความลับอะไรของคุณพวกคุณ เปิดเผยออกมาตาย ผมก็อยากคุยเรื่องนี้ หลายวันแล้วผมก็ลืมลืม วุ้งยิงตอนตอนมารับ เป็นนายกใหม่ๆผอมนะ พอตอนนี้มาดูสิใส่เสื้อแทบจะปีเลย โอ้โห ไม่รู้อิ่มอะไรนักหนา กินเยอะอะสงสัย อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะ ผมแค่ คุยเรื่องเสื้อนะ เห็นใส่ออก รายการสัมภาษณ์ดูดูมันอ้วนกว่าเดิมไง เนี่ยคุณ ถ้าเราอ่ะ วุฒิภาวะมันไม่ถึงนะผมว่านะ เลิกดีกว่า เลิกเป็นนายกให้คนอื่นเขาไปเป็น วุฒิภาวะไม่ถึงการตัดสิน ใจมัน ผิดพลาด เหตุผล ไม่ค่อยมีค่ำค่ำคูคู เหตุผลด้อย คือ กขคงเนี่ย เวลาคุณทำข้อสอบอ่ะคุณก็ต้องพิจารณาด้วยนะไอ้ตัวไหนมันมันใกล้เคียงที่สุด เวลาเราจะ ทำหรือทำงานมันออกไปสักอย่างนึงเราดูดูด้วยกขคง มันไม่จำเป็นต้องเอาข้อที่ถูกต้อง เวลาเราเราทำอะไรเราเลือกข้อที่ใกล้เคียงก็ได้ คือข้อที่ถูกต้องบางทีนะ ใช่มันถูกต้องก็จริง แล้วมันจะมีมีไว้ทำไมงองูอ่ะถูกถูกถูกทุกข้อใช่ไหมล่ะ งองูถูกทุกข้อแล้วว่ากขค มันก็ต้องถูกหมด ถูกเหมือนกันหมดเหตุผลมันใกล้เคียงกันไง เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเลือกเอาเอาข้อที่มันใกล้เคียงที่สุด กับความถูกต้องถึงมันไม่มีไม่มีข้อถูกต้องให้เราให้เราเลือก แค่นี้แหละเหตุผลง่ายๆเด็กจะมาบริหารดูแลผู้ใหญ่แม่งต้องมีความรู้มากกว่าผู้ใหญ่นะไม่ไม่ใช่ว่า มีความรู้น้อยกว่าผู้ใหญ่นะ คุณจะจบอะไรมาก็แล้วแต่นะแต่ว่าเหตุผลคุณมันต้องมีไง อย่าให้ผู้ใหญ่สอนเราต้องเป็นคนสอนผู้ใหญ่ ในเมื่อเราเป็นนายกแล้วเราต้องมีความรู้มากกว่าเขาแล้วเราถึงมาเป็น ถ้ามีความรู้น้อยกว่าเขามาเป็น คุยอะไรก็ ไม่รู้ทำอื้ออึง ทำงง อยากให้คนอื่นมาตอบแทนอะไรมัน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 ไม่ใช่ อย่างไอ้ คำมุมเขมรนี่เหมือนกันที่มีมีปัญหา คุณมาเกี่ยงกับเขาทำไมว่าใครเปิดด่านใครก่อนมันกลัวเสียฟอร์มหรือไงวะ คุยกันแล้วเอาเดี๋ยวก็ตกลงเลยพรุ่งนี้สิบเจ็ดนาฬิกาเปิดเปิดเลย ไม่ต้องมาพูดว่าใครเปิดประตูก่อน ก่อนกันหรอก ทำอย่างก็ว่ามันจะเสียฟอร์มหลากหลายมาก ทำไมไอ้การที่เปิดประตูนี้เอามือเข้าไปเปิดนี่มันจะยากเลย ไม่ได้เอาตีนเข้าไปเปิด โอ้ยสมัยนี้แม่ง ท่าทีแม่งเยอะกว่าแต่ไอ้ไอ้แค่เรื่องง่ายๆแค่นี้ ผมเข้าใจอยู่นะไอ้ความรู้สึกไอ้ไอ้ภายในไอ้ความรู้สึกที่ว่ามัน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  มันกลัวเสียหน้านะเออ นี่แหละว่าชีวิตมนุษย์นะ เสียหน้าแม่ง แต่ไม่นึกถึงประชาชนนี่ฮะเอ้ย นี่ธุรกิจนี่แหละกับเขมรนี่เขาก็เอาเอาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมา มาข่มขู่แล้วว่าจะไม่ ซื้อของไทยว่าจะไม่เอาไฟไทยใช้ไม่เอาเน็ตใช้ มันไม่จำเป็นไม่ใช้ก็แม่งไม่ต้องใช้แม่งก็เอา ของมาขายในไทยแม่ง เออ มันจะยากอะไรเมื่อก่อนเมื่อก่อนสมัยก่อนก็ไม่ได้ขายในเขมร แล้วทำไมมันอยู่กันได้วะ ไอตอนที่มึงเปิดตัวขายใหม่ๆมึงก็ขายในไทยอยู่เลย สินค้าบางอย่าง พอไปขายในเขมรแล้วเห็นเขมรเขาเขาใช้แล้วมันมันมันยังไง มันมีรายได้เยอะหรือไง มันไม่จำเป็นหรอกในเมื่อเขาไม่ง้อเราเราจะไปง้อเขาทำไม คุณลองเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับ เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านหน่อย จ้างคนใช้มาเนี่ยคุณต้องไปง้อเขาทำงาน จริงๆอะเขาต้องมาง้อเรานะ เขาเอาเงินเอาเงินของเรานะเราเป็น เป็นคนจ้างเขานะไม่ใช่ว่าเขาไป เราไปง้อเขาให้มาทำนู่นทำนี่กลัวจะกลัวว่าจะไม่มีคนทำไม่มีคนทำก็เอาคนอื่นทำมันจะยากอะไร คุณไม่ไม่ลงทุนที่ประเทศเขมรคุณก็ไปลงทุนที่ลาวเวียดนาม มาเล พม่าก็ได้ มันจะยากอะไรนักหนา ใครบอกว่าผมไม่มีผมผมมีเหตุผลนะ เขา บางคนเขาอาจจะมองว่าผมเอ้ย คุณไม่รู้อะไรคุณไม่รู้อะไรมาพูด ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้อะไรหรอก ผมนี่เกิดเกิดตอนตอน ตอนมวยไทยอ่ะ เขมรไม่มีมวยไทยเลย ผมรู้ว่าเขมร มันไม่มีมวยมวยไทยมวยเขมรหรอก สมัยก่อนนี่ คนไทยนี่ต่อยกับพม่า ต่อยมวยคาดเชือก แล้วปูนะสมัยก่อนเนี่ยเขาต่อยกันนะใส่ ใส่เชือก เอาเชือกรัดมือ แล้วก็เอาทานมะพร้าววางไว้ อานมะพร้าวทำเป็นเหมือนเวทีให้ให้ล้มแล้วไม่เจ็บ ต่อยบนดินน่ะแล้วก็มีเชือกกั้นไว้แล้วก็คนพม่าคนไทยมาดูสมัยก่อน แล้วก็ต่อยกัน แต่แต่คนพม่าเขาไม่ต่อยเหมือนคนไทยนะเขาใช้ใช้ส่วนมากจะเป็นหมัด หมัดกับหัวโขก สมัยก่อนก็คนไทยนี่ก็ใช้เตะใช้เข่าใช้ศอกอะไรเงี้ย แต่พม่าก็ยังยังมีเตะยังมีเตะอยู่แต่ว่าบางอย่างสมัยก่อนนี่พม่าจะไม่ถนัดเข่า ศอกอะไรพวกนี้เขาไม่ถนัด เขาเป็นเป็นการชก กติกาของเขาประเภทหนึ่งหัวโขกอะไรประมาณนั้นนะ เอามือต่อยวิ่งไล่ต่อยไล่ต่อย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็พูดพูดไปก็อยากให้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 คิดนะครับ ความจริงผมพูดอะไรนี่ผมก็ มีเหตุผลผมนะผมก็ใช้ไหวพริบเวลาพูดอะไร เราพูดอะไรเราเราต้องคิดก่อน ก็เหมือนว่าที่ผมพูดอะ ก็ เวลานายกเขาพูดอะไรนะเขาต้องคิด ต้องทำอยู่ก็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 ต้องทำอ่ะเวลาคุณโทรไปหาเขาคุณคุณก็ต้องคิด ให้รอบคอบด้วยว่า เฮ้ยระวังเขาจะทำอะไรเขาแอบอัดเขา อย่าเอาเรื่องราวเรามาเปิดเผย หรือเปล่าเราอย่าไปตอแยเขามาก เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะใส่ตัวเดี๋ยวมันจะเรื่องราวมันเข้าตัว คุณมีปัญหาเนี่ยนะคุณไปคุยกันเลยที่เขมร ไหนๆคุณก็รู้จักแล้วใช่ไหม มันไม่ยากอะไรหรอก ยิ่งทำอย่างนี้เขาอัดคุณก็ยิ่งเสียหาย ไม่รู้แหละคุณจะเคยเคยคบกันจะทำดี ดีหรือไม่ดีเราไม่รู้หรอก คุณจะเคยทำอะไรไว้ก่อนเนี่ยอยากอะไรอยากได้อะไรก็ให้ให้ให้เขาไปเงี้ยมันไม่ถูกต้อง เขาก็ต้องฟังเราเราเป็นประเทศพัฒนาเขามาขอทรัพยากรเราใช้ด้วย ไฟเน็ตเงี้ย แถมน้ำมันอีกต่างหาก แค่นี้คิดไม่ได้โอ้โหไม่ต้องเป็นนายกหรอกไปเป็นแม่แม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดโลตัสผมว่า ผมก็พูดนะผมผมผมก็ไม่ได้ว่า นายนายกนะแต่ว่าผมแค่เหมือนกับเปรียบเปรียบเทียบเฉยๆเปรียบเทียบถ้าเราทำไม่ได้แม่งเราไปเป็น คนทำความสะอาดดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแม่งไม่ต้องเครียดด้วยแม่งไม่ต้องเอาความคิดใส่สมอง วันๆเดินกวาดเดินกวาดอย่างเดียว มีความสุขกว่าเยอะ เป็นนายกแล้วมันเครียด ทั้งโดนด่าทั้งอะไรสารพัด วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ต้อง ลาเพียงแค่นี้ครับ Let's go คอยดูแลลูกหลานเรานะครับครอบครัวเรานะครับ คอยสอนเด็กดูแลผู้ใหญ่ อะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็คุยแบบให้มันมีเหตุผล อย่าว่ากันนะครับ มันสมองแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ความคิดมันแตกต่างกันครับ เราสังเกตว่าคนเรามันก็ต้องมีบ้างฉลาดบ้าง ฉลาดน้อย ฉลาดมาก โง่มาก โง่น้อย โง่มาก มันก็ตามการพัฒนาของสมองนะ กินอาหารดีมันก็พัฒนาไปไปได้ดี ไหนยีน ยีนแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันนะฮะ ยีนครอบครัวนี่มันเป็นคนความจำดี ยีนครอบครัวนี้ โอ้โห กว่าจะจำได้ บางคนก็เก่ง บางคนก็ไม่เก่ง สารพัดไปนะครับ วันนี้เขาต้องละขอลาเพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากช่องชัด BKL และช่องชัดสายไหมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ